ตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนเป็นต้นไป ประเทศไทยจะเริ่มเปิดรับ การเดินทางเข้าประเทศไทย โดยไม่ต้องกักตัว สำหรับผู้ที่ฉีดวัคซีนครบโดสแล้ว และเดินทางเข้าประเทศไทยโดยทางอากาศ โดยมาจากประเทศที่เรากำหนดว่าเป็นประเทศความเสี่ยงต่ำ เราจะขอเพียงแค่เมื่อเดินทางเข้าสู่ประเทศไทย ทุกคนต้องแสดงตัวว่า ปลอดเชื้อโควิด สิบเก้า ในเบื้องต้น ไว้ที่อย่างน้อย สิบ ประเทศ ซึ่งจะรวมประเทศอย่างเช่นอังกฤษ สิงคโปร์ เยอรมนี จีน และอเมริกา โดยเราตั้งเป้าว่าจะเพิ่มจำนวนประเทศให้มากขึ้นอีกภายในวันที่หนึ่งธันวาคม และหลังจากนั้น ภายในวันที่หนึ่งมกราคม เราจะเพิ่มจำนวนประเทศให้มากขึ้นอย่างกว้างขวาง พร้อมกันนี้ภายในวันที่หนึ่งธันวาคม เราจะเริ่มพิจารณาอนุญาตให้ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ในร้านอาหารได้ และจะพิจารณาอนุญาตให้สถานที่พักผ่อนหย่อนใจ และสถานบันเทิงเปิดให้บริการได้ ภายใต้มาตรการด้านสาธารณสุขที่เหมาะสม ผมรู้ว่าการตัดสินใจแบบนี้มีความเสี่ยงที่เกือบจะแน่นอนเลยว่า เมื่อเราเริ่มต้นการผ่อนคลายต่างๆ อาจจะทำให้มีจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเป็นการชั่วคราว เราต้องไม่ปล่อยโอกาสนี้ เพราะว่าถ้าเราต้องเสียโอกาสในช่วงเวลาทอง ของการทำมาหากินไปอีกเป็นปีที่สองติดต่อกัน ผมคิดว่า ประชาชนคงรับมือไม่ไหวอีกต่อไป